สวัสดีค่ะทุกคน ลุงเด้งป้าไก่นะคะ ทริปนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาพักที่อัมพวาค่ะ ปกติเวลามาเที่ยวอัมพวาส่วนใหญ่เราก็จะมาจากกรุงเทพไปเช้าเย็นกลับ ทริปนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมานอนแถวแถวอัมพวาดูค่ะ ก็บรรยากาศดีทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องที่ลุงเด้งป้าไก่พักนะคะ ห้องสวยใช้ได้เลยล่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ นี่คือห้องนอนห้องที่สองนะคะ จะเป็นเตียงทวินนะคะ โซนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ โต๊ะนั่งเล่น มีทีวีอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดประตูออกไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวของเราค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาสปาแล้วค่ะ ที่นี่สปาดีมากๆเลยนะคะ ผิดคาดเลยนะ เพราะตอนแรกคิดว่าอยู่นอกเมืองแล้วก็น่าจะธรรมดา แต่ว่าสปาที่นี่นี่ได้มาตรฐานดีมากเลยค่ะ เช้านี้เรามีทำบุญตักบาตรกันค่ะ พระจะมาทางเรือนะคะ น่าจะใกล้เวลาแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเดินไปที่ท่าน้ำกันค่ะ ใส่บาตรเสร็จฝนก็ตกพอดีเลยค่ะ แหมได้จังหวะจริงๆเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาใส่บาตรแบบนี้นะคะ แจ้งกับทาง front ของทางโรงแรมได้เลยนะคะ เขามีจัดชุดให้บริการไว้เรียบร้อยเลยค่ะ ชุดละ แปดสิบเก้า บาทค่ะ ออกมาเที่ยวใกล้ๆโรงแรมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางกุ้งค่ะ โบสถ์นี้นะคะ จะประกอบด้วยต้นไม้สี่ต้นนะคะ ก็คือโพไทรไกลกลางนะคะ อายุกว่า สองร้อย ปีเลยนะ เป็นต้นไม้ที่ปกคลุมโบสถ์เก่าของวัดบางกุ้งนี้ไว้นะคะ อีกหน่อยนึง ตอนนี้เราอยู่ในร้านสิริสมปองนะคะ เป็นสวนมะนาวโห่ของลุงสิริค่ะ ที่นี่ก็บรรยากาศดีนะคะ ข้างในเนี่ยมีคาเฟ่นะคะ มีมุมสวยๆในร้านเยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน Open Air นะคะ ติดกับริมแม่น้ำเลย เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะว่ารสชาติมันจะประมาณไหนเนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นมะนาวโห่จิ้มพริกเกลือนะคะ ก็มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ สาวๆที่ชอบเปรี้ยวๆนี่น่าจะชอบเลยค่ะ ตอนนี้เรามาทาน อาหารเที่ยงกันนะคะ ที่ร้านแป๊ะก๋วยเตี๋ยวปูค่ะ โอ้โห ร้านนี้อยู่ใกล้ๆโรงแรมนี่เองนะคะ ก๋วยเตี๋ยวชามละ สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีข้าวกะเพราปู ข้าวผัดปูนะคะ จานละ ห้าสิบ บาทค่ะ enjoy กันมากๆเลยนะคะ แต่ละคนนี่สั่งกันไปคนละสองชามค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านดารานะคะ เป็นบุฟเฟ่ขนมไทยค่ะ บุฟเฟ่ขนมไทยบ้านดารานะคะ เขาจะมีเป็นรอบๆนะคะ ราคาผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ส่วนเด็กเนี่ยไม่เกิน ห้า ขวบเนี่ยทานฟรีค่ะ จะมี สอง รอบนะ มีรอบ สิบเอ็ดโมงกับบ่ายสองนะคะ เสาร์อาทิตย์มีเพิ่มอีกหนึ่งรอบเป็น สามโมงครึ่งนะคะ ขนมไทยเขาก็จะเยอะอยู่นะ มีตั้ง สามสิบ กว่าชนิดนะคะ ลองมาดูกันละกันว่าใครชอบขนมแบบไหนนะคะ มาพักแถวอัมพวานี่ถ้าไม่มาเดินเล่นตลาดน้ำมันก็จะไกลอยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำท่าคาค่ะ เดี๋ยวจะหาอะไรทานสักหน่อยนึงนะคะ เดินดูอยู่หลายรอบแล้วนะ โอ้โห น่าทานทั้งนั้นเลยอะ เอาน้ำตาลสดขวดนึงค่ะ นี่ค่ะ
อร่อยมากค่ะพี่
จริงเหรอ ขอบคุณนะคะ
ลองกินดูก่อนได้ค่ะ
อันนี้ใช่ไหม อ้าว
อันนี้
ต้องช่วยกันค่ะ <laughs> กระเทียมโลละ อันนี้โลละหนึ่งร้อยนะคะ เป็นกระเทียมไทย มาถึงตลาดน้ำมาซื้อกระเทียมค่ะ
ไม่รู้
อ้าวหกขีดใช่ไหม
เออ
ไม่ทราบสิ
หกขีดก็
เอาช่วยกันคิดราคาด้วย เจ็ดสิบ
ผมตกเลขว่ะ
<laughs> มีข้าวเหนียวค่ะ ชิ้นละสิบบาทนะคะ มีไส้เผือกกับไส้กล้วยค่ะ อ่า อุดหนุนไปอีก พอดีเลยร้อยหนึ่ง <laughs> มีข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ มีก๋วยจั๊บ มีผัดไทย ขนมเบื้อง หมูย่าง โอ้ยเยอะเลยค่ะ ต้องมาดูเอง ต้องมาดูเอง ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ ข้าวเกรียบว่าวค่ะ
ยี่สิบ
อ่ายี่สิบค่ะ
มีกี่อันนะฮะ
สี่ชิ้นค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้มีร้านกาแฟด้วย โอ้ยมีเห็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ชานม เดี๋ยวดูซิว่าจะทานอะไรดีนะคะ นี่ แก้วละสามสิบบาทค่ะ ใหญ่มากเลย เรืออยู่ติดกับสะพานเลยนะคะ หาง่ายมากเลยค่ะ ก็มาเดินตลาดพอหอมปากหอมคอนะคะ จริงๆเราทานข้าวที่โรงแรมมาบ้างแล้ว ก็เลยไม่ได้นั่งทานอะไรเยอะแยะ ซื้อแต่ขนมแล้วก็ของฝากกลับบ้านค่ะ ที่โรงแรมเขาจะมีเรือบริการวิ่งมาส่งที่ตลาดน้ำอัมพวาด้วยนะคะ ก็จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะ ตารางเวลายังไงลองเช็คกับทางโรงแรมนะคะ เที่ยว สาม วัน สอง คืนที่อัมพวานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จริงๆยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นอีกเยอะเลยค่ะ ยังไงคอยติดตามคลิปใหม่ของลุงเด้งป้าไก่นะคะ คลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วย และอย่าลืม subscribe ช่องลุงเด้งป้าไก่นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ